สวัสดีครับผมจะมาอัปเดตเหรียญ Dogecoin หน่อยนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดเวลามัน rebound แต่ละตัวนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นแบบหลัก 20 30% 40% นี้ง่ายมากนะครับ สมมติว่าหุ้นทัวร์100นะครับผมลงมาเหลือ 50 เนี่ย คนที่ซื้อ 100 เนี่ยจะขาดทุน 50% แต่คนที่ซื้อราคา 50 ดีดขึ้นกลับไป 100 เขาจะได้ 100% นะครับ ก็ฝากไว้คิด แต่คลิปนี้จะมาดูตัวของ Dogecoin ให้นะครับ สตาร์ก็โอ้โห มันจะร้อนแรงไปไหนครับผมเหรียญ Dogecoin นะครับพี่ๆในกลุ่มที่ถามไว้ขอโทษนะครับพอดีผมกลับจากวิ่งแล้วโทรศัพท์โดนน้ำนะครับ แล้วก็ความชื้นมันชาร์จไม่เข้านะครับ ต้องไปแช่ถังข้าวสารนะครับผมนะถึงจะไล่ความชื้นออกไป DOGE นะครับ สดๆครับผมสไตล์ผมเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ดูด้วยกันนะครับ ดูด้วยกันนะครับ Dogecoin ก็ดีดขึ้นมาแล้วนะครับ จะผ่านจุดต่ำสุดได้หรือเปล่า โอ้โห นี่ผมกำลังทำคลิปขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้โห มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูเว็บดูนิดนึงนะครับ Dogecoin ถามว่าถ้าขาย ผมไม่แน่ใจว่าจะขายได้ไหม ผมตอบยากนะครับพี่ๆ เพราะว่าเราขาดทุนแค่ 10% ผมว่าคงไม่ลงลึกไปมากกว่านี้แล้วในมุมมองส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่เปิดบัญชีผ่านวันนี้ หรือเมื่อวานเนี่ย พวกเขาเหล่านี้จะกำไรแล้วเดี๋ยวเขาจะไปโดนอีกทีตอนที่บิตคอยขึ้นไปล้านแสนดอลแล้วก็ย่อลงมาเหลือ 50,000 เขาจะเจอสภาวะเหมือนที่เราเจอ แต่ตอนนี้เขาอาจจะดีใจหลับตาซื้อตัวไหนก็กำไรนะครับ แต่คนที่ซื้อมานานเนี่ยขาดทุนนะครับ ไหน Dogecoin ไปไหนแล้ว DOGE Dog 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 DOGE DOGE โอเค แนวต้าน Dogecoin นะครับ จะอยู่โซนไหนก็เนี่ยพยายาม pattern เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยไม่ยอมให้ผ่านอยู่นะครับ ก็เส้นนี้น่าจะคั่นไว้อีกแล้วนะครับ อยู่โซนนี้ อยู่แนวต้านของ time frame ของ S1 นะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ S1 ก็น่าจะพุ่งมาแต่แถวนี้นะครับ แต่น่าไม่แน่ใจว่าต้องเป็นแท่งเที่ยงคืนหลีกหนีเส้นนี้ก็จะขึ้นไปต่อได้ แต่ยังไงก็มันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดได้หรือเปล่า ผมอาจจะพูดได้ว่าแบบผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แต่ปัญหาคือ ถ้าคุณคิดว่าบิตคอยลงทุกตัวก็ลงเช่นกันนะครับ เนี่ยผมให้นิยามแบบนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยเขาไหลลงมาตลอดเลยนะครับ กี่วันก่อนเนี่ยนี่ก็สร้างฐานมาเท่าไหร่แล้วนะครับ อยู่ฐานแบบนี้ นี่เราดูกราฟเราดูกว้างๆนะครับ เราดูความจริงนะครับ เราอย่ามองปัจจุบันนะแค่ตรงโน้นตรงนี้นะครับ เราอาจจะต่างกราฟมานิดนึงนะครับ แต่มันก็มาจากราคาที่ต่ำมากๆเลยเช่นกันนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนๆคิดว่ามันลงต่อกับขึ้นไปข้างบนเนี่ยบนอากาศกับลงตรงนี้อ่ะผมไม่แน่ใจว่า คุณคิดว่ามันจะลงมาถึงนี้หรือเปล่า แล้วคุณจะแพ้ไหมครับ หรือว่าจะขึ้นไปมีโอกาสชนะ ดังนั้นแล้วการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องเลือกฝั่งด้วยว่าตอนนี้เราอาจจะขาดทุนอยู่เท่านี้ แต่ถ้าเกิดพลิกกลับไปเราจะขาดทุนเท่าไหน ถ้าเราขาดทุนอยู่ สมมติว่าเราขาดทุนอยู่สัก 5%เราก็ซื้อเพิ่ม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 สุดท้ายเด้งกลับเราก็กำไร แต่ถ้าเกิดลงลงลงเนี่ยเราก็ขาดทุนหนักเข้าไปอีกดังนั้นแล้วไม่ว่าจะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราสามารถซื้อได้นะครับ แต่ด่านแรกที่เดือนนี้ที่จะวิ่งที่เขาจะวิ่งนะครับเนี่ย 0.50 เนี่ยมีโอกาสเลยนะครับเนี่ยคือไปได้หมดนะครับขอให้บิตคอยดีดกลับมาทุกตัวก็จะแย่งชิงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าการไปไปได้ แต่ผมไม่มั่นใจบิตคอยอย่างเดียว ผมคิดว่าบิตคอยจะต้องย่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสาย spot เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ร้อนเงินอะไรมากมายก็น่าจะถือทุกตัวได้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้คือตัวไหนเนี่ยเราต้องหาตัวดีๆสักหน่อยนะครับ บางครั้งตัวดีมันก็ไม่วิ่งนะครับเหมือนบิตคอยเนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณซื้อบิตคอยที่ราคา 40,000 ดอลให้ได้ 100%มันต้องไป 80,000 แต่ถ้าเกิดคุณซื้อพวกชิบะพวกนี้อาจจะได้ 2-300% 400%ก็ได้นะครับ ตอนนี้เหมือนซื้อ บิตคอยอยู่ที่ 36,000 นะครับ 33 96,000 นะครับผมก็เป็น6บวก62นะครับผมก็เป็น 62,000นะถึงคุณจะได้ 100%นะครับก็ลองดูนะครับ แต่ผมชอบตัวเหรียญอื่นที่มีโอกาสมากกว่านะครับ คลิปนี้มาอัปเดตสั้นๆต้องขอไปด้วยนะครับ แต่ผมก็พูดตรงๆว่า ถ้าเราแพ้แพ้แค่เวลานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางแผนตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะซื้อขายขายหรือว่าเรายังไง หรือว่าปล่อยให้ไหลมา เพราะว่าภาวะตลาด ทุกคนก็โดนนะครับผมก็โดนเหมือนกัน แต่ว่าโดนในเงินที่เราน้อยประมาณนี้ครับผม เป็นกำลังใจครับทุกคนนะครับ อยากให้ผมดูเหรียญไหนก็พิมพ์ทิ้งไว้นะครับ